ปลาตาย
รอคอยวันตาย ที่มันตายต่อหน้าต่อตาไป 3 ตัว น่ะอ๋อเพื่อนมันมากินอ๋อ ตอนนี้นะคะมีปลาที่ตายเยอะมาก อันนี้คือน้องมีชีวิตนะคะ แต่ว่าปลาทุกตัวจะซึมมาก ทุกคนเห็นตัวไกลๆนู่นไหมคะนู่นๆๆขาวๆนั่นก็คือเหมือนกับแบบซึมๆเนี่ยมันไม่ได้ตาย แต่ว่าก่อนหน้านี้มันมีปลาที่ตายไปแล้วแบบ หลายตัวค่ะ 6-7 ตัวเลย ทั้งกระโดดออกมาตายข้างนอกแล้วก็ ตายในบ่ออะค่ะ ก็เลย หาทางออกกันอยู่ว่ามันเป็นเพราะอะไร
ปลาตาย มีอยู่2-3ตัวไปตายตรงที่ตรงตัวดูดกาล้างน้ำอันนั้นความผิดเราเองเพราะว่า เราลืมใส่ตอนแรกว่าจะซื้อตะข่ายมาใส่ตรง ส่วนที่มันดูดน้ำข้ามบ่อแต่ก็ลืมใส่ <coughs> ก็ตายไปแล้ว2ตัวแล้วมีอีก3ตัวกระโดดออกนอกบ่อมาฆ่าตัวตาย ก็อันนั้นไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าก็พยายามไปอ่านก็คือเขาก็บอกว่ามี เพราะว่ามันเป็นปลาตัวเล็กมันอาจจะมีความคึกของมันหรือไม่ก็ออกซิเจนในน้ำน้อยหรือไม่ก็น้ำไม่สะอาดซึ่ง มาดูตรงนี้กันว่า3วันผมทดสอบไป6รอบ3วันผมทดสอบน้ำไป6รอบแต่ก็คือมันไม่มีอะไรผิดปกติเลยตัวนี้จะตรวจค่าคลอรีนค่า pH ค่าเป็นด่าง ธาตุเหล็ก ทองแดงตะกั่ว ไนเตรตไนไทรต์โบรมีน คลอรีนโครเมียมฟลูออไรด์แล้วก็ cyanuric acid แต่ผมเป็นห่วงคือมันมี 2-3 ตัวนี้มีโบรมีน มีฟลูออไรด์แล้วก็ cyanuric acid 3ตัวเนี่ยมันมาจาก อะไรนะ พวกยากำจัดแมลงกับกำจัดวัชพืช มันจะเป็นส่วนผสมของยากำจัดวัชพืชพวกนี้ ซึ่งผมไม่รู้ว่าอยู่ดีๆมันเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง หรือว่า อาจจะเป็นเพราะรอบแรกที่ตรวจ อาจจะตรวจไม่ละเอียดพอ หรือว่ารอไม่นานพอที่มันจะโชว์ แต่ว่าพอมาตรวจวันก่อน มันขึ้นแสดงขึ้นมาว่ามีค่อนข้างจะ สูง ก็ไม่เชิงว่าสูงมากหรอก คือในระดับที่จะเข้าเขตอันตรายสำหรับสัตว์เลี้ยง สำหรับสัตว์น้ำ โอเค แล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือตอนนี้มีวิธีแก้อย่างเดียวคือ ตอนนี้กำลังเปิดน้ำใส่ถังใหม่ เดี๋ยวทิ้งไว้ข้ามวันก่อนให้ ถ้ามันมีคลอรีนมีอะไรให้มันระเหยก่อน แล้วก็จากนั้นเราก็มาเปลี่ยนน้ำใส่ ทีหลัง โอเค เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนน้ำเสร็จแล้วก็ยังไงจะบอกอีกที ตอนนี้ก็เพาะเมล็ดไว้แล้ว แต่ยังไม่โตพอที่จะให้มันมาจุ่มน้ำ เพราะรากมันยังไม่ยาวพอ เดี๋ยวยังไงมาลงกันใหม่ แต่ตอนนี้คือ ต้องช่วยชีวิตปลาก่อน
ตอนนี้ก็กำลังจะมาช่วยชีวิตน้องปลาที่เหลือด้วยการเปลี่ยนน้ำปลาที่เราตัก ให้คลอรีนมันระเหยค้างไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
การเปลี่ยนน้ำปลาเป็นข้อสำคัญนะครับผมว่าอย่าเอาน้ำออกหมด ให้เหลือน้ำเก่าในบ่อไว้อยู่บ้าง เพราะถ้าไม่งั้นมันจะทำให้ปลาน็อก
หอม โรคอะไร สักอย่าง แล้วเนี่ยก็ดูอ่อนแอมากอะค่ะ เนี่ยตัวนี้อะค่ะที่อัลฟาหยิบขึ้นมาเมื่อกี้ดูที่ผิวหนังน้องนะคะ มันจะเป็น ลายแปลกๆ แล้วก็ไม่ว่ายน้ำหนีค่ะ เหมือนน้องเพลีย เหมือนน้องอ่อนแอ แล้วก็ หายใจหอบ เหมือนรอคอยวันตาย อะไรแบบนั้นเลยอะ ตัวอื่นก็ซึมๆเหมือนกัน น่ะ อ๋อ เพื่อนมันมากิน อ๋อ ที่มันเป็นแผล เพราะเพื่อนมันมากินมัน
มันกัดกินกันเองเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วมันว่ายน้ำหนีไม่ได้ค่ะ เมื่อกี้น่ะ บันทึกไว้อยู่ มันกินกันเองอะค่ะ หรือว่าอาหารเป็นพิษหรอ
อาหารเน่า
อาหารเน่าหรือเปล่า
แต่มันเป็นอาหารแห้งนะ
ก็มันแบบตากแดดตากลมมานานอาจจะโดน แดดทำลายอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่รู้ เมื่อกี้นัทบอกว่าจะต้องซื้อยาฆ่าเชื้อรา ใช่ไหมคะ
ฆ่าเชื้อราและฆ่าแบคทีเรียใช่
ฆ่าแบคทีเรีย แล้วก็ถ้า น้ำแบบฆ่าเชื้ออะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ค่อยจะไปซื้อปลามาลงเพิ่ม เพราะเมื่อกี้มันตายต่อหน้าต่อตาไป3ตัว
คือเราก็งงมากเพราะว่าน้ำคือน้ำใส ผมเอามือไปตีก้นน้ำขึ้นมามันก็ไม่มีอะไรเลย มันก็ไม่มีอะไรเด้งขึ้นมาแสดงว่ามันก็ไม่มีขี้ปลาหรือเป็นอาหารปลาเหลือที่มันจะให้เน่า หรือถ้ามันจะเน่าก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่าตัวที่มันเน่าตอนแรก อาจจะเป็นตัวเริ่มต้น เพราะว่ามันมีตัวหนึ่งที่ไปอุดอยู่ท่อไอ้ ท่อที่ใช้ดึงน้ำระหว่างบ่อเนี่ยมันไปอุดอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งแล้วมันตายซึ่งไม่รู้มันตายมานานแค่ไหนแล้ว ตอนนี้ก็จะมีว่าเรื่องปลาที่ตายอุดอยู่ท่อ 2อาหารปลาอาจจะเป็นอาหารที่ มันค่อนข้างจะนานแล้วอาจจะเสียอะไรหรือเปล่าแต่มันก็แห้งมันไม่มีความชื้นอะไรก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ 3แหนที่มาลอย แต่ที่งงคือแหนเนี่ยมาลอยก่อนหน้าเป็นอาทิตย์2อาทิตย์แล้วถ้ามันจะเป็นปัญหามันควรจะ อาทิตย์แรกปลาไม่ควรจะรอดแต่มันรอดอาทิตย์แรก2อาทิตย์มาได้แล้วมันเพิ่งมาเป็นตอนนี้ซึ่งก็งงเหมือนกัน แล้วก็ท้ายสุดก็คือ ก็พวกแบคทีเรียเชื้อราที่มันโผล่มาเป็นไปได้ว่าเพราะน้ำฝนหรือเปล่าเพราะช่วงที่ผ่านมาฝนก็ตก ค่อนข้างนานก็เป็นไปได้
นี่ก็เป็นการเปลี่ยนน้ำนะคะ เอาน้ำใหม่ ใช้กาล้างน้ำเหมือนเดิมปล่อยเข้ามายังบ่อเลี้ยงที่1 แล้วก็ใช้กาล้างน้ำดูดมายังบ่อที่2ค่ะ
รอ เท่าที่ดูแล้วมีลักษณะคือตัวมีแผลแล้วก็มีเมือกติดรอบๆตัวซึ่งก็ ไปถามอากู กับเว็บ กรมประมงเขาก็บอกว่ามีโอกาสสูงที่จะเป็น ไม่ใช่มีโอกาสสูงเท่าที่เปรียบเทียบลักษณะ ของปลา
การ
อาการของปลากับ เอกสารที่เขาโพสต์ออนไลน์ไว้คือจะเป็นคล้ายๆลักษณะของเขาเรียกว่าเห็บระฆัง ซึ่งอันนี้จะต้อง ต้องเอาลูกปลาแยกออกมาแล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อยาขวดละประมาณ70-80 บาทเดี๋ยวก็ไปซื้อมาแล้วก็มาผสมน้ำแล้วเอาลูกปลาไปแช่ไว้ประมาณ24ชั่วโมงแล้วค่อยปล่อยกลับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็น้ำบ่อก็ต้องทำใหม่ฉะนั้นก็คือ ก็พอเอาปลาออกปุ๊บ ขัดบ่อแล้วก็เอาน้ำปล่อยแล้วก็ทิ้งไว้24ชั่วโมงก็จะพอดีพอที่ให้แกคลอรีนระเหยแล้วก็พร้อมที่จะให้ บ้านใหม่ให้น้องๆลงไปใหม่
เรามาติดตามนะคะว่ามันจะเป็นทางที่ใช่ไหมนี่ก็คือข้อสันนิษฐาน
เหนื่อยนะเหนื่อย
ตอนแรกนึกว่ามันจะแค่เลี้ยงปลาก็คือมีน้ำให้มันก็คืออาหารกับน้ำก็จบแล้ว
ก็คือจบ แต่มันก็ไม่จบ
จริงปัญหาเยอะเหมือนกัน
แต่ไม่เป็นไร
อ่ะเราได้เลี้ยงมันมาละเราก็ต้องสู้ต่อ
เราต้องสู้ต่อคือตอนนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนน้ำเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็เปิดปั๊มให้น้ำไหลเหมือนเดิมเพื่อที่จะตีออกซิเจนเข้าไปก็หวังว่าอย่างน้อยก็จะช่วยยื้อเวลาไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ เวลา
ร้าน
โอ้ ไม่น่าจะรอดแล้วล่ะร้านคงปิดไปละคงต้องให้
เป็นพรุ่งนี้เนาะ
เด็กๆทนให้ไหวพรุ่งนี้จะเดี๋ยวค่อยไปซื้อ
ยามา
ครับผมซื้อยามาช่วยโอเค
โอเคเดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะคะส่งกำลังใจให้น้องปลาดุกของเราด้วยนะคะ